เราว่าง เธอเหงา ไปเขากระโจมกันไหม ห่างจากกรุงเทพแค่ 3 ชั่วโมงเอง ก็สามารถสัมผัสกับอากาศที่เย็น และชมหมอกได้กับทริปนี้เลย ราชบุรีแค่นี้เที่ยวได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
นี่ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ Joy's Day ของเรา นี่วันนี้
ค่ะ
เฮ้ยจริงๆเราปีนี้ปีใหม่ 2024 นะขออวยพรอีกรอบได้ไหมอวยพรคุณผู้ชมทุกคนว่า
ได้เลย
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีที่ได้ไปทุกคนได้ไปเที่ยว ทุกประเทศ ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวก็ขอให้ได้ไปเที่ยวเยอะๆเลย ไม่ต้องทำงานกันแล้วล่ะปีนี้
ทำหน่อย
<laughs> ถูกลอตเตอรี่ซะ แล้วก็ไปเที่ยวกันซะ นั่นแหละ โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่จังหวัด ใกล้กรุงเทพของเรานี่เอง จังหวัดราชบุรี
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
โอ้
ด้วย วันนี้เราจะไปราชบุรีกันพี่เทพเราจะไป
ครับ
ดูเต้าหู้ดำ
เต้าหู้ดำ
ใช่เต้าหู้ดำเคยเห็นหรือเปล่า
เอาจริงๆเคยได้ยินชื่อ นะ แต่ไม่เคยเห็น
เธอก็เป็นคนราชบุรี
ใช่ เป็นคนราชบุรีเป็นคนบ้านโป่ง เคยได้ยินชื่อแต่เรายังไม่เคยได้ลิ้มรสของเต้าหู้ดำเลย วันนี้เลยจะพา อาสาพาทุกคนไปดูว่าหน้าตาของไอ้เจ้าเต้าหู้ดำเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ
นอกจากเต้าหู้ดำวันนี้เราก็จะพาพี่เทพไป
ครับ มาขึ้นด่วน
ขึ้นเขาเราจะไปชมแบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นสุดขอบสยาม
ว้าว
อ่า เดี๋ยวเราดูว่าเป็นไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อน
โอเค ได้ ครับ ตอนนี้ออกจากกรุงเทพแล้วตี 5 กว่า รถไม่ติด เวลากำลังดี
ใช
เดี๋ยวไปเจอกัน่ที่ราชบุรีกับเต้าหู้ดำวันนี้ครับ เชิญครับ
เจอกันค่ะ
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะเทปก็อยู่ที่อำเภอโพธารามของเราจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ นี่ในซอยเล็กๆที่มีความน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็ดูเป็นแบบคลาสสิกมากๆของจังหวัดนี้นะฮะนี่ดูราษฎรอุทิศ แล้วฝั่งตรงข้ามของเรานี่ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองแล้วนะและของที่เราตามหาที่เป็น signature ในเทปนี้ก็คือเต้าหู้ดำนี่ผมอยู่ที่หน้าร้านเขาแล้วนะฮะเต้าหู้ดำแม่เล็กอยู่ที่นี่นี่ชื่อป้ายตรงนี้เลยป่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าหน้าตาของไอ้เจ้าเต้าหู้ดำเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงไปกันครับป่ะลุย พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
ครับ
เต้าหู้ดำถูกไหม
ครับผม
คืออันนี้เลยเต้าหู้ดำนี่คือเป็นเต้าหู้ที่ทำมาจากอะไรครับ
ใช่ครับ ทำมาจากถั่วเหลือง100%เลยครับ
แต่ทำไมมันถึงเป็นสีดำได้พ่อ
คือเรามาต้มเหมือนคล้ายๆพะโล้อะครับใส่ เครื่องพะโล้และสมุนไพรจีนเข้าไปต้ม3 วัน 3 คืนถึงขายได้
ทำไมต้อง3 วัน 3 คืนเพราะอะไรครับพ่อ
เพื่อให้มันซึมเข้าไปถึงเนื้อด้านในเลย
แล้วปกตินี่อย่างเต้าหู้เนี่ยเขา เอาไปทานกับอะไรพ่อ
ก็สามารถทานได้เลยมันจะมีรสชาติอยู่แล้วแล้วเรามีเมนู
นี่มีเมนูด้วย
ว่า ไปทำอะไรได้บ้าง
ครับอ๋อนี่คือเมนูของเขา
คือเต้าหู้แทนเนื้อสัตว์นะครับเป็นอาหารเจครับ
เป็นอาหารเจใช่ไหมครับนี่ฮะในเมนูนะครับ
ครับผม ทำได้ทุกอย่างครับ
ก็จะมียำเต้าหู้ดำ ผัดกะเพราเต้าหู้ดำถ
ครับผูม
กไหมฮะแกงป่าเต้าหู้ดำ
ครับผม
เอาจริงๆก็เป็นเมนูอาหารทั่วไปนี่แหละ
ทำได้ทุกอย่างครับไปคั่วกลิ้งไปยำไปผัดอะไรได้หมด
แล้ว
แกงป่าแกงเขียวหวาน
ตัว รสชาติของเขาพ่อ
รสชาติก็จะหวานหวานเค็มๆครับ
หวานหวานเค็มๆชิมได้ไหม
เยอะ ครับผม
ลองแบบเชิญชิมนะแม่
ได้ครับ
แม่ว่ะพ่อ แล้วแม่เล็กอ่ะแม่เล็กคือ
แม่เล็กอยู่ด้านในครับคือแม่ของ
แม่เล็กอยู่ด้านใน อ๋อคือแม่ของ
ผมครับ
อ๋อแปลว่าร้านพ่อเปิดมากี่ปีแล้วนี่
ทำมาฝ่า50 ปีแล้วครับ
50 ปีมีสาขากี่สาขาหรือว่าสาขาเดียว
ที่นี่ที่เดียวครับ
โอ้แปลว่าถ้าจะมากินเต้าหู้ดำในประเทศไทย
ต้องมาที่นี่ที่เดียว
มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะ
ร้านแม่เล็กเต้าหู้ดำนะครับเจ๊เล็กตาเล็กอะไรไม่ใช่ของเราครับ
ไม่ใช่เจเล็กตาเล็กไม่ใช่ต้องแม่เล็ก
ครับผม ครับต้องแม่เล็กครับ
แม่เล็กเต้าหู้ดำ
ครับและที่นี่ที่เดียวครับ
ที่นี่ที่เดียวจังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาราม
ครับผม
โอ้มาครับพ่อ
มันจะเป็นเนื้อถั่วเหลืองล้วนๆ100%ไม่ได้สนแป้ง
แต่มันจะได้กลิ่นพะโล้นิดๆเบาๆ
ครับ ครับ
ไม่ได้หนักมาก อร่อยนะเอาดีๆนี่อร่อยนะ หากินยากด้วยประเด็น
กินยาก
คือมีที่นี่ที่เดียว
ครับ
การันตีด้วยด้านหลังนี้เมื่อกี้ตอนผมเดินมาแวบแรกผมนึกว่าเป็นป้ายเมนูของคุณพ่อว่า
ครับผม นี่เพียงแต่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
เกือบ200รายการแล้วครับ
เกือบ200รายการทุกคนดูนะฮะ รายการที่เคยมาร้านเต้าหู้ดำแม่เล็กนะครับนี่ครับเกือบ200รายการเมื่อกี้พ่อบอก
ครับผม
แล้วก็จะมีชื่อเรา ขึ้นป้ายอีกชื่อหนึ่ง แล้วปกตินี่ลูกค้าที่มานี่ส่วนมากเขาจะมาซื้อช่วงเทศกาลไหนที่แบบขายดีมากๆเพราะ
กินเจครับ
กินเจนะเพราะว่าเต้าหู้นี่มันจะต้องแบบเทศกาลกินเจนะ
ครับ เป็นอาหารเจครับ
ขายดีจะต้องต่อแถวนี่นานๆสุดนี่กี่ชั่วโมงต่อแถวแบบ
ใช่
พอขายไหม
ก็ ไม่ช่วงกินเจจะไม่พอขายทุกปี ประมาณ 50,000 แผ่น 3-4 วันก็หมดแล้ว
50,000ไอ้นี่คือ1แผ่นถูกไหมที่พ่อตักให้ผมคือ1 แผ่น
ครับครับ ครับ
วันหนึ่งเหรอวันหนึ่งคือ50,000แผ่นเหรอ
ประมาณ
หรือว่าช่วงเทศกาล
ไม่เกิน 5 วันเทศกาลกินเจ
กินเจคือ50,000แผ่นโอ้โหขายชิ้นเท่าไหร่25 บาทเห็นละ
25 บาทตอนนี้
สุดยอดเลยครับ มีเจ้าเดียวเนี่ยผมอึ้งตรงมีเจ้าเดียวนี่แหละเพราะว่าเอาจริงๆผมมาเป็นคนบ้านโป่งพ่อเคยได้ยินมาตั้งนานละเต้าหู้ดำเต้าหู้ดำเนี่ยแม่เคยพูดให้ฟังอยู่แต่ไม่เคยได้มาชิมสักที นี่คือครั้งแรกที่ผมได้มาชิม รสชาติดีมากครับผม
ถ้าผ่านมาจังหวัดราชบุรีนะครับก็มาแวะร้านเราครับร้านแม่เล็กเต้าหู้ดำนะ อยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับขอย้ำนะครับแม่เล็กเต้าหู้ดำเจ๊เล็กตาเล็กอะไรไม่ใช่ของเรานะครับ
ไม่ใช่นะครับ
ร้านเราอยู่ซอยราษฎรอุทิศอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับเบอร์โทรนะครับ เบอร์บ้าน 032-231-429 เบอร์มือถือของผมก็ 086-758-5490 ผมณรงค์ลูกแม่เล็กยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
นี่เป็นไง ขายของเก่งเลยทีเดียวรายการมาเยอะขนาดนี้200กว่ารายการ นี่ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบชอบเต้าหู้แบบนี้นะลองมาดูนะเต้าหู้ดำว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติอร่อยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าลองมาดูครับ
ครับ ครับผม ครับ
เต้าหู้ดำครับจะมีรสชาติเค็มนำแล้วก็หวานตามครับเหมือนพะโล้ที่หลายคนเคยทานเลยแต่เนื้อเต้าหู้เนี่ยจะนุ่มกว่ามากๆเลยฮะสามารถนำไปเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นยำเต้าหู้ดำนะฮะเต้าหู้ดำผัดกระเพราแกงป่าเต้าหู้ดำแล้วก็เต้าหู้ดำผัดถั่วงอกครับ จากเมื่อเช้าที่ผมพาทุกคนนะไปดูที่ร้านแม่เล็กเต้าหู้ดำมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดหมายปลายทางของเราแล้วนั่นก็คือ ไร่ภูเคียงทานี่ครับโอ้โหเป็นไง บรรยากาศดีสุดๆครับผมและนอกจากเหนือจากที่เห็นบรรยากาศตรงนี้นะ ด้านข้างผมเนี่ยยังมีลำธาร มีกิจกรรมเยอะเลย มีทั้งเล่นน้ำมีลานกางเต็นท์ดูดาวกลางคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับ ATV ไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย แถมวันนี้เราจะปิดท้ายสวยๆเลยทุกคน แบบเอาใจแบบคนชอบแคมปิ้งนะ คนชอบกินหมูกระทะ คนชอบแคมปิ้งแบบนี้ไปกางเต็นท์นะ ริมลำธาร แล้วก็ทำเตาหมูกระทะขึ้นมากินหมูกระทะกับทีมงานของเรานะ โอ้โห happy สุดๆ แล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าผมจะพาทุกคนนะ ขึ้นไปบนเขากระโจม ไปดูความสวยงามของบนเขากระโจมกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเป็นยังไง รวมถึงบรรยากาศความอบอุ่นความเย็นสบาย ว่ามันจะหนาวสักขนาดไหน รับรองว่า Joy's Day ทริปนี้ ไม่เสียใจอย่างแน่นอนถ้าคุณได้ชมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม รีบไป ต้องไปกางเต็นท์ก่อนไหม ไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่า ไปกางเต็นท์เสร็จปุ๊บผมก็จะรีบขับ ATV ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันครับไปดูกันว่าความสวยงามของไร่ภูเคียงทาน มันจะสวยงามขนาดไหนครับ ไปนะครับไปลุย รออะไรครับไปเดี๋ยว สำหรับไร่ภูเคียงทานแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีลานกางเต็นท์ริมน้ำแล้ว ยังมีบนที่ลานหญ้าอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีบ้านพักเป็นหลังๆอีกด้วยนะฮะ และถ้าหากคุณอยากจะมาทำกิจกรรมสนุกๆที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นเพนบอลนะเอาใจสายคนที่ชอบการยิงปืนเลยนะครับผม ATV นะครับผม แล้วก็มีลำธารให้คุณได้ลงไปเล่นน้ำด้วยนะ มีห่วงยางให้เช่า แล้วก็มีเรือคายักให้คุณได้พายเล่นกันอีกด้วยนะครับ ส่วนในด้านของความสะดวกสบายเนี่ยที่นี่เขาก็มีห้องสุขา ห้องอาบน้ำร้านค้า ร้านอาหาร ไฟฟ้า มีเต็นท์ให้เช่า และมี Wi-Fi คอยให้บริการอีกด้วยนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์ที่มีความพร้อมในทุกๆด้านเลยครับผม กางเต็นท์นะครับมาแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วกางเต็นท์ไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าไม่ได้กางมานานแล้วเหมือนกันเดี๋ยวมีพี่ๆทีม Joy Day ของเรามาช่วยกันกางมาทุกคนมาเลยครับมาพี่บิ๋มมา เพราะว่าเต็นท์ของเราเนี้ยมันเป็นเต็นท์ใหญ่อะมันเป็นเต็นท์แบบว่าไซส์นอนกันแบบ5คน เพราะฉะนั้นผมกางคนเดียวเนี่ยน่าจะเสร็จไม่ทันขับ ATV ไปดูแสงอาทิตย์แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันกาง โอเค กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราเอาพวกสัมภาระมาไว้ในเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวขับ ATV ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันครับไป จริงๆผมมองว่าการขับ ATV นี่เป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วก็เหมาะกับการที่มาเที่ยวในแบบของการ adventure แบบนี้มากๆเลยครับ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะมาในช่วงที่มันเป็นหน้าฝนที่แบบว่าอาจจะมีทางที่มีน้ำๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าถ้าคุณมาในช่วงที่เป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวแบบเนี้ยอากาศมันจะแห้งใช่ไหมครับ และอย่างที่คุณเห็นครับผม ฝุ่นมันเข้าหน้าเยอะมากเลยครับ มันไม่มีความชุ่มชื้นของน้ำเลย มันกลายเป็นฝุ่นเนี่ยเข้าหน้าเข้าตาจนเยอะเกินไป อาจจะเหมาะกับการที่แบบมาช่วงหน้าฝนละกัน หลังจากที่ผมไปขับ ATV นะครับดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะฮะแต่ยิ่งเสียดายนะเพราะว่า ไปช้าไปนิดนึง มันก็เลยไม่ทันดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีภาพสวยๆไปฝากคุณผู้ชมนะครับ และตอนนี้ก็คือได้เวลาที่ผมรอคอยมาทั้งวันและนั่นก็คือเวลากินหมูกระทะ แล้วก็นั่งริมลำธารแบบนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน คือ ต้องบอกว่าเอาใจสายแคมป์จริงๆนะแบบเวลามานั่งแคมป์แบบนี้แล้วมี อาหารดีๆแบบนี้นะจริงๆมันก็คือหมูกระทะนี่แหละคือมันเป็นแบบคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนาะนั่งชิมแบบชิลๆริมธารเย็นๆแบบนี้แล้วมีชุดหมูกระทะสักชุดนึงเนี่ย โอ้โหเอาไปเลย เอาใจไปให้หมดเลยครับมาเที่ยวแบบนี้นะครับผมที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแบบนี้ happy ที่สุดครับ Joy's Day ในทริปนี้นี่เป็นไง แต่ตอนนี้ รอถ่านมันร้อนก่อน <laughs> รีบไปนิดนึงมันก็เลยแบบถ่านยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นหมูกระทะกัน แล้วก็แผนพรุ่งนี้ อย่างที่บอกเมื่อตอนมาถึงเราบอกว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนเขากระโจมนะครับผม บนเขาก็อากาศดีเหมือนกันจริงๆอ่ะเราเคยไปมาแล้วนี่รอบนึงถูกไหมเขากระโจมเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
ไปตอน ปลายฝนแล้ว
ใช่แต่ตอนนั้นไปช่วงปลายฝนแล้วก็พายุมันมาเนาะมันก็เลยมีแบบมีแต่หมอกไม่เห็นพระอาทิตย์ไม่เห็นวิวเลยแต่พรุ่งนี้หวังว่า ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย อากาศน่าจะดีผมว่าอากาศน่าจะดีเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะพายุไม่น่าจะมีแล้วก็ อากาศดีขึ้นน่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับแต่อาจจะต้องตื่นเช้าหน่อยนะเพราะว่า เรานัดกับพี่ที่แบบขับรถพาไปประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่งอะทุกคน มันเช้าไปปะวะ <laughs> หัวเราะเลยมันเช้ามากเลยอะคือจริงๆ Joy Day ไม่เคยมีแบบว่าไม่เคยมีแบบ ตื่น 11:30 นไม่มีนะแต่ละที่คือแบบตีสี่ครึ่งตีห้าครึ่งอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่เราตื่นกันมาเนี่ยก็ โปรดิวเซอร์รายการพี่ต้าบอกว่าเธอล้อหมุนตี 5นะ นี่ก็ตีสี่ครึ่งก็ต้องตื่นแล้วล้างหน้าแปรงฟันมาอาบน้ำมาเนี่ยแล้วก็ออกมาเนี่ย วันนี้ทั้งวันก็เลยเพลียครับนี่แต่มาจบด้วยการกินหมูกระทะแบบนี้ happy ที่สุดแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาขึ้นเขากระโจมกันเดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ ขอกินหมูกระทะก่อน ไปแล้วเจอกัน สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตีสี่ ตีสี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรา อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันครับ เพราะว่าเดี๋ยว นัดกับ พี่ที่จะมารับเรา นะครับ ไปประมาณ ตีสี่ครึ่ง ครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปบนเขากระโจมกัน เดี๋ยวผมไปเก็บพระอาทิตย์สวยๆให้กับ คุณผู้ชมนะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันบนเขาครับผม พี่ป๊อปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ป๊อปก็คือคนที่จะพาพวกเราขึ้นไปบนเขากระโจมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
บนเขากระโจมนี่มีอะไรสวยพี่
ด้านบนก็จะเป็นวิวธรรมชาติที่อยู่บนยอดเขาอะครับ
ครับผม
สามารถมองได้ 360 องศาทั้งไทยและพม่า
สวย อ๋อเห็นถึงฝั่งพม่าเลยฮะ
ใช่ครับเห็นของพม่า
อ๋อ ต้องใช้เวลาในการขึ้นไปเนี่ยกี่นาทีครับ ถ้าสมมุติว่าจากตีนเขา
จากตีนเขาใช้เวลาเดินทางประมาณ 45-50 นาทีครับ
เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าจะได้ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมเราเห็นบอกว่าพี่บอกว่าสวยมากๆเลย
ครับผม สวยยอมรับว่าสวยเลยครับ
ได้ ลุ้นกันว่าภาพออกมาจะเป็นขนาดไหน
ครับผม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นรถกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับไป จะได้ไม่เสียเวลาไปลุย หนาวมากหนาวเวอร์ พี่ป๊อปอันนี้คือเราจอดเพราะอะไรพี่
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเขานะครับ จากจุดนี้ไปก็10 กิโลเมตร
อ๋อจากจุดนี้ไป
ถึงยอดใช่ครับ
อันนี้คือจุดขึ้นเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมเขาไม่เห็นมีป้ายบอกเลยพี่หรือว่าเลยไปแล้ว
ป้ายจะอยู่ด้านหน้านู้น
อ๋อป้ายอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ
ใช่ตรงนั้นจะเป็นจุดตรวจ
ครับผม
ครับ
อ๋อโอเคจากตรงนี้ไปประมาณ 10 กิโลเมตร
ใช่ครับ 10 กิโล
แต่10 กิโลเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาที
50 นาทีครับ
คูณ5ทุกคน10 กิโลแต่ใช้เวลาเกือบชั่วโมง
ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรารีบขึ้นกันเลยดีกว่าพี่
ครับผม
หนาวมากพี่ <laughs> ได้ครับลุยครับพี่มา
ครับผมไปครับ
เดี๋ยวขึ้นต่อครับอีก10 กิโลทุกคน สองมือกันนะ ตรงนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวเนิน 900 นี่จะมีป้ายอยู่ด้านล่าง ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอก 900 เนี่ยหมายถึงสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย 900 เมตรนะครับผม แล้วจุดสุดท้ายที่เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์คือด้านบนนู่น ตรงนี้เห็นแล้ว ขึ้นไปอีกประมาณ 100 เมตร ก็จะเป็นเนินพัน ขึ้นไปดูพระอาทิตย์กัน แต่ตรงนี้ก็แวะถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ นี่เห็นเป็นภาพวิวทิวทัศน์ภูเขา สลับวางกัน แล้วก็นี่เห็นนะครับ เริ่มเห็นขอบแสงแล้ว ไปเดี๋ยวขึ้นไปเนินพันดีกว่าครับ อันนั้นไฮไลท์สำคัญของเขากระโจมเลยไปครับ เอาแล้วถึงแล้วดิรออะไรอะถึงแล้ว รออะไรครับ มา นี่ฐานตชด137เขากระโจมสุดแดนตะวันตกโอเค เดี๋ยวไปหาจุดถ่ายรูปกันครับไป เร็ว ลุย หลังจากที่เราเบ่งกล้ามเสร็จแล้วไม่เกี่ยว <laughs> หลังจากที่เราดูแสงอาทิตย์นะครับผมแสงแรกบนเขากระโจมเรียบร้อยแล้วสวยมากทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าอยากให้ขึ้นมาสักครั้งนะ อากาศที่ผมมาเนี่ยคือดีมากอุณหภูมิประมาณสักแบบ 21 22 ประมาณนี้นะฮะอากาศเย็นสบายแจ็คเก็ตตัวเดียวใส่ขึ้นมาสบายมากถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว จะถ่ายเส้นทางที่ผมขึ้นมาให้ดูว่ามันลำบากขนาดไหนครับเพราะว่าตอนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันมืดอยู่ผมขึ้นมามันยังมืดอยู่เนาะเดี๋ยวถ่ายดูว่ามันลำบากขนาดไหนว่าทำไมต้องเอารถ 4 wheel ขึ้นมานะครับไป ทุกคนขึ้นรถ เดินทางต่อจ้าลุย ใช่ ถึงแล้วครับนี่เป็นไง สวยไหม นี่ถ้าจะออกชื่อที่ถูกกับจริงๆเมื่อกี้ผมถามแม่มาแม่ก็บอกว่าเขาหินงูหินเขางู นั่นนู่นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องออกเสียงจะต้องอ่านชื่อยังไงถึงจะถูกนะแต่ที่ป้ายเขาเขียนเลยเนี่ยคืออุทยานหินเขางูนะครับผมที่จังหวัดราชบุรีของเรานี่เองซึ่งเมื่อเช้าเราลงมาจากเขากระโจมแล้วก็ระหว่างทางที่เราจะกลับเข้ากรุงเทพเนี่ยก็ต้องผ่านตรงนี้ก็เลยแวะเที่ยวกันก่อนนะครับผมอ่ะอย่างที่เห็น เขาสวยมากปกติเนี่ยเขาเนี่ยที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะปกคลุมด้วยหญ้าด้วยต้นไม้สีโคงสีเขียวใช่ไหมแต่ที่นี่เป็นเขาที่เป็นหินทั้งลูกเลยครับมาเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าสวยเหมือนกันก็คือตรงจุดที่เป็นสะพานนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องแวะถ่ายรูปกันหมดไปมาเร็ว การที่เราได้ตื่นเช้าขึ้นอีกนิดนะครับเพื่อได้มาดูอะไรแบบนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยครับผมสำหรับการเดินทางขึ้นมาชมแสงบนเขากระโจมในครั้งนี้บอกได้เลยครับว่าสวยมากจริงๆครับและอากาศเย็นสบายอีกด้วยฮะใครที่อยากจะขึ้นมาด้านบนแบบผมนะครับสามารถติดต่อเช่ารถที่จุดทางขึ้นมาได้เลยนะครับผมสำหรับรายการ Joy's Day สัปดาห์นี้นะครับคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ 5วันนี้เทปลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย